สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนเรื่อง เปิดผู้ติดตามใน Facebook กันนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้นะครับ แบบนี้นะครับ เปิดผู้ติดตามแบบนี้นะครับ เริ่มทำกันเลยนะครับ อันดับแรกเราก็เข้าไปที่ Facebook ตรงนี้นะครับ พอเราเข้ามาที่ Facebook แล้วเราก็กดลงไปที่3ขีดตรงนี้นะครับ พอเรากดลงไปแล้ว เราก็เลื่อนลงข้างล่างนะครับ เราก็ไปที่ การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไปที่การตั้งค่านะครับ กดลงไปเลยนะครับ พอเรากดเข้ามาแล้ว เราก็เลื่อนลงข้างล่างนะครับ แล้วเราก็กดไปที่โพสต์สาธารณะนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ใครสามารถติดตามฉันได้ ตอนนี้เราก็มีแค่เพื่อนนะครับ เราก็กดเข้าไปที่สาธารณะนะครับ แค่นี้ง่ายๆ เพื่อนใหม่ที่เขาแอดมาถึงเขาจะติดตามเราได้นะครับ ใครที่ตั้งค่าแบบนี้ไม่ได้ ก็แสดงว่าใน Facebook อายุยังไม่เกินอายุ18 นะครับ มันต้องเกินอายุ18 ก่อนถึงเขาจะให้ ติดตามนะครับ ตั้งค่าแบบนี้ได้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ